สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิบค่ะ
อยู่กับเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจากอ่า อี พี ที่แล้วเนาะก็ที่ต้องแบบว่าอะไรนะตัดขาดความเป็นมิตรกัน
อ่า
ต่อจากนี้ก็เป็นศัตรูกันไปเลยกับน้องส้มนั่นเอง
อ่าฮะ
ใช่
แล้วก็ตัดภาพมาอีกฝั่งก็คือเป็นเรื่องของการแบบสละตำแหน่งเนาะ
ราชาแห่งแดนเหนือ
อ่านั่นเองเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อของการ reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ
ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ผู้ใดก็ตามที่ฝ่าฝืนกฎของทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือ ล้วนเป็นศัตรูของข้า
ท่านแม่ แล้วข้าล่ะ
เสี่ยวไป เจ้าคือครอบครัวข้า ต่อไปติดตามข้าแล้วกัน
อ่า
ข้าสัมผัสได้ว่าเจ้าใกล้ถึงระดับคอขวดแล้ว
อืม
คอขวดครั้งนี้อันตรายอย่างยิ่ง โอกาสทะลวงผ่านไม่ถึงสามในสิบ แต่ถ้าติดตามข้าอาจมีอีกเส้นทางให้เดิน
อีกเส้นทางเหรอ
เส้นทาง สู่ความเป็นเทพ
เป็นเทพเลย
ครึ่งเดือนต่อมา
คือทุกคนอยู่ตรงนี้มาครึ่งเดือนเหรอ
ใช่ แต่เขาอยู่ในสภาพอากาศหนาวๆได้อยู่แล้วไง
น้ำแข็ง คือความแข็งแกร่งของสายน้ำ น้ำที่อ่อนโยนจะหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง คือบ่อเกิดแห่งชีวิต แต่เมื่อน้ำกลายเป็นน้ำแข็งก็อาจฆ่าชีวิตได้
เทียนเมิ่ง ข้ารู้สึกว่าเทพีหิมะเปลี่ยนจากเดิมไปเล็กน้อย เดิมนางเป็นสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดจากฟ้าดิน เป็นสิ่งที่อยู่เหนือมนุษย์และสัตว์วิญญาณ แต่ตอนนี้เหมือนนางมีความรู้สึกเล็กๆแล้ว
การหลอมรวมของนางกับหวีเฮ่าลึกซึ้งกว่าพวกเรามาก ก็รู้อยู่แล้วว่าผู้อาวุโสเทียบเท่าเทพเจ้า เขายอมผลาญจิตเทพเพื่อช่วยให้เทพีหิมะกับหวีเฮ่ารวมกันทำให้สายเลือดเชื่อมกัน นี่คือสิ่งที่พวกเราไม่มี
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยท่านพ่อ
บางทีลึกในใจนาง เทพีหิมะก็คงเห็นว่าหวีเฮ่าเป็นพ่อจริงๆ
น้ำกับน้ำแข็ง ในอีกแง่หนึ่งไม่ใช่แค่ความแตกต่างของอุณหภูมิ แต่คือการเปลี่ยนผ่านระหว่างอยู่กับตาย
สิ่งสมบูรณ์คือ ขีดจำกัดแห่งการเคลื่อนไหวคือจุดสิ้นสุดของชีวิต น้ำและน้ำแข็งแปรเปลี่ยน คือวัฏจักรแห่งการเกิดดับ ขอบคุณนะ เทพีหิมะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าใจถึงแก่นแท้
เฮ้ย
ของวิชาควบคุมน้ำแข็งแล้ว
เอาเว้ย มีหาง
ว้าวเหมือนถังซานเลย
ยินดีด้วยท่านพ่อ
คิดไม่ถึงว่าแก่นแท้ของมาตรการน้ำแข็ง จะไปบรรจบกับเวทมนต์วิญญาณได้ พวกเราไปกันเถอะ
สุขสันต์วันเกิดครบรอบแปดปีแอนิเมชันตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน
ฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
ครบแปดปีพอดีเหรอ
เออโอเคโอเคค่ะ
ผมมันก็เลยมีความคล้ายถังซานด้วยทีนี้
แต่ชุดอะคล้ายปู่เจียน
หัวหน้า
ออก
เออ
รองหัวหน้า
เทาๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตรวจพบสายแร่สิบสองสาย สายแร่เชื่อมต่อซับซ้อนปริมาณต่างกัน แต่แร่ทุกสายล้วนเป็นโลหะหายากคุณภาพสูง โดยมีสองสายแร่ที่ให้ผลเป็นโลหะหายากที่หายากเป็นพิเศษ
ดีมาก ขุดต่อไป ทุ่มเทการขุดให้เต็มที่ เพื่อรีบสกัดสายแร่ทุกชนิดให้หมดโดยเร็วที่สุด
รับทราบ
ผ่านมาครึ่งเดือน ค่ายโดยรอบเงียบผิดปกติ หรือว่าเขาไปแล้ว หรือว่า
เขามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
เอาบุกเอามาบุกแกนี่แหละ
เอาละหยุดครับอ่า
เออ
ประกาศเตือนพายุหิมะ
อ๋อเป็นเตือนพายุหิมะ
โอ้ยจะใช่เหรอ
แม่ทัพระวังพายุหิมะนี้มันดูแปลก
มาแล้วจ้ะ
แย่แล้ว
มาพัง
เออ
เครื่องสั่นวิญญาณนั่นเขาหรือ เร็วทหารเตรียมพร้อมรบ
ไล่มันออกจากทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือ
เออ
โอ้ย ตายเธอจะไปสู้ยังไงล่ะ โอ้ยอย่างโหด ปัง
เออ ยังไม่ทันได้ยิงเลย <laughs> ปัง
รีบเปิดเกราะป้องกันร่วง เฮ้ย กองหนึ่งและสองเข้าตำแหน่งยิงปืนใหญ่ใส่คลื่นสั่นวิญญาณ กองย่อยที่หนึ่งจัดการมัน กองที่สามสี่และพลสำรองคอยรักษาเกราะป้องกันร่วม รวมพลังโจมตีบนอากาศ ไม่ต้องสนใจศัตรูบนพื้นให้ยิงใส่ท้องฟ้า
ทำลายกรอบป้องกันให้ได้
ปับ ของโคตรแข็ง
อืม
โอ้ย
อย่าหวังจะสำเร็จ
โอ้ ยังไหว
อุ้ย เออ อยากลงอยากไปพากด้วยจ้ะ อ้าว
พาแค่นี้นะ
พากแค่นี้
ร้องอย่างเดียว
อ๋อ
ลองชิมอาวุธวิญญาณระยะไกลระดับเก้าของข้าหน่อย
โอ้
ปีกหงเหินฟ้า
ดาวหางหมีน้ำแข็ง
เออดาวหางมีน้ำแข็ง เออ
อืม
สองฝั่งไหวเหรอ สามฝั่งเออ
สามฝั่งเนี่ยอุ้ย
อืม
โอ้ เอาสิเอาสิ
ทักษะที่เจ็ดจักรพรรดิแมงป่องเหมัน กายแท้วิญญาณยุทธ
เออ
แดงจ้ามาก
ต่อร้านนี้
หลังจากที่ถูกหิมะชี้แนะไปสองครั้งมาตรการน้ำแข็งของข้าพัฒนาอย่างก้าวกระโดด
หัวขโมยบังอาจนะ
หัวขโมยอะไรคะงงหัวขโมย
จงฟังคำสั่งโจมตี
อุ้ย
นี่กูยังมีกูอยู่จ้ะ
เฮ้ อะไรละหรอ
น้ำเย็นเยือกทำให้อานุภาพของกระบี่หงส์อัคคีลดลงเฮ้ย
ทักษะกระดูกขาขวาดอกน้ำแข็งหิมะแปดแฉกหนาวแปดแฉกหมื่นทิศ
เทสเลยค่ะ
เฮ้ย
ว้าว
เออไปไป
ตีป้านี่มันเก่งจริงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพอตัวเลยเนี่ย
เฮ้ย
ทักษะที่ห้า เพลิงอัคคีเทพเก้าตะวัน
ทักษะที่แปดเตะปากอีแก
เฮ้ย
ทักษะที่แปด Joy to the world
ทำลายอาวุธวิญญาณข้าแล้ว ทักษะที่หกปีกเพลิงพิโรธข้าจะให้พวกเจ้าตายไปกับข้า
มาตรการน้ำแข็งของข้าไม่ใช่สิ่งที่เพลิงอัคคีที่ขึ้นกลางๆของเจ้าจะสู้ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเท่ว่ะ
โอ้
จักรพรรดิดีเหมันหันพิโรธ
เออ
อึ้งแล้วค่ะ
วิชาระเบิดน้ำแข็งเย้ย
ระเบิดน้ำแข็ง
อุ้ย เนี่ย
ปลาเขาไม่ยอมจริง
เอาเอาเรื่องอยู่นะ
นี่คือการเตือนครั้งที่หนึ่ง มนุษย์เอ๋ยจงออกไปจากแดนเหนือซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าควรมา ครั้งหน้า เราจะไม่ออมมือแล้วนะ
อุ้ยตาย
สรรพชีวิต จะถูกหิมะน้ำแข็งกัดกิน
ไม่ยอมไม่ยอม
หัวหน้าท่านอยู่ไหน
ท่านย่าหลวนเฟิง ตั้งแต่เป็นข้ามานี่เป็นครั้งแรกพ่ายแพ้ย่อยยับ หัวหน้ากองกำลังวิศวกรหงอัคคีมา
หัวหน้า
กองทัพบาดเจ็บล้มตาย อาวุธวิญญาณถูกทำลายหมด โลหะหายากที่ขุดขึ้นมา ก็หายไปจนหมดสิ้น ข้าจะไม่ปล่อยมือมืดที่ลอบโจมตีครั้งนี้ไปแน่ หัวอุยเฮ่า โหดเหี้ยมนะ
มาเอาของเมืองคนอื่นแล้วก็มาด่าคนอื่น
อย่าให้ข้าจับได้แล้วกัน
เลิศ
เป็นชัยชนะอันงดงาม
เลิศเลยนะ
อาวุธวิญญาณของมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นร้ายกาจจริง
ๆข้าเตรียมตัวมาดีแล้วยังบาดเจ็บ นี่คืออาวุธวิญญาณที่ท่านตาพูดถึงงั้นเหรอ
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิเดี๋ยวเรียกข้าว่าท่านตาได้ไหม
ข้ามขั้นไปแล้ว
ที่พี่มาเป็นแม่ไง
แม่
แล้วจะไม่ใช่ท่านตาได้ไง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออ
ๆเมื่อก่อนข้าไม่เชื่อว่ามนุษย์ได้ศึกษาค้นคว้าอาวุธอะไรที่มาต่อกรกับเราได้ดู
อ๋อนี่ละล่ามนุษย์เขา
ข้าคงเป็นกบในกะลาจริงๆมนุษย์แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
นี่เป็นกองกำลังที่มาล่วงหน้า ถ้าแท้ของจักรวรรดิสุริยันยังไม่เปิดเผยออกมานี่เป็นเหตุผลที่อยากให้พวกเขาได้รับบทเรียนและถอยกำลังและถูกโจมตีแล้ว ถ้าหากเกิดการปะทะกันพวกเราก็อาจจะเสียหายหนัก
ภารกิจครั้งนี้พวกเราทำสำเร็จแล้ว เช่นนั้นเราก็กลับกันเถอะ ฝากความคิดถึงเทพีหิมะด้วย
อาไท
เขาจะเป็นเจ้าแห่งทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือที่คู่ควรแน่ เทพีมะ สัตว์วิญญาณแดนเหนือสามัคคีกันกว่าป่าสิงโตมาก พลังแก่นแท้ไม่ด้อยไปกว่าห้ามหาสัตว์ร้ายในป่าสิงโตเลยมีหน้าถึงสร้างดินแดนแสนสุขในทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือได้
ท่านยังไม่เคยเห็นพลังแก่นแท้ที่แท้จริงของป่าซิงโต
หรือห้ามหาสัตว์ร้ายที่เคยสร้างคลื่นสัตว์ครั้งก่อน ยังไม่ใช่พลังแก่นแท้
เจ้ารู้จักมหาจักรพรรดิเทพแห่งสัตว์วิญญาณยังไม่ดีพอ มันไม่เพียงแต่ปกครองป่าซิงโต แต่ยังเป็นตัวแทนของจอมราชันสัตว์วิญญาณด้วย ถ้ามันต้องการจะกำจัดพวกมนุษย์โดยไม่สนใจสิ่งใด มันจะไม่ใช่แค่การลุกฮือขึ้นของป่าซิงโต แม้แต่ทุ่งน้ำแข็งแดนเหนือก็ต้องรับคำบัญชาจากมัน ถึงตอนนั้นก็จะเป็นสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างพินาศ
เมื่อกี้ว่าไงนะ มหาจักรพรรดิคือตัวแทนของจอมราชันแห่งสัตว์วิญญาณ แล้วเขาเป็นใครกันแน่
มีแค่ข้ามหาจักรพรรดิจักรพรรดิทรราชที่มีอายุยืนยาวถึงจะรู้ตัวตนของจอมราชันจอมราชันสัตว์วิญญาณเดิมเป็นเทพ เทพมังกร
เทพมังกรเหรอมันยังไม่ตายเหรอ
เทพมังกรเป็นสัตว์วิญญาณตัวแรกที่เกิดขึ้น มีตำแหน่งเทพของตนเองในแดนเทพ และมีบุตรทั้งเก้า ต่อมาไม่รู้เพราะเหตุใด เขาสิ้นอายุขัยลง หลังล่มสลายเทพมังกรได้แยกออกเป็นมังกรทองและมังกรเงิน มังกรทั้งสองล้วนมีพลังสูงส่งอย่างยิ่ง และร่วมกันปกครองโลกสัตว์วิญญาณบนดินแดนโต้หลัวนับสืบมา ต่อมา ดินแดนโต้หลัวก็เจอเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ ในเคราะห์กรรมครั้งนี้ เหล่ามังกรทั้งหมดยื่นมือเข้าต่อสู้กัน สุดท้าย ต่างล้มตายลงในหายนะครั้งนั้นเกือบหมด มหาจักรพรรดิ คือมังกรที่แข็งแกร่งซึ่งรอดชีวิตมาจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น ข้าจึงพูดได้ว่า เขาคือตัวแทนของจอมราชันสัตว์วิญญาณ
และมังกรทองกับมังกรเงินยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
บางทีอาจมีแค่มหาจักรพรรดิที่รู้
ท่านแม่ ท่านตา ตอนนี้เราจะไปไหนกันน่ะ กลับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่ว่าเหรอ
ถ้ากลับทางเดิมจะเข้าสู่วงล้อมของจักรวรรดิสุริยัน ดังนั้นเราต้องข้ามสุดแดนเหนือไปก่อนจากนั้นไปที่เมืองเทียนโตแล้วอ้อมกลับมาที่โรงเรียนอีกที เมืองเทียนโต ต้นกำเนิดสำนักถัง อยู่ที่ไหน อาจจะได้พบสหายเก่าก็ได้
กายแท้วิญญาณยุทธจักรพรรดิเหมันของฮั่วอวี่เฮ่า
เอออ่ะก็ต้องเตรียมตัวเนาะที่จะ
นะ
เดินทางกลับ
กลับอ่ะ
ใช่
สู่สื่อไอเคอร์อีกทีหนึ่งแต่ก็ต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแทนเนาะนะครับ
อือฮึ
ใช่
แล้วก็ก่อนอันนี้มีการแบบว่าสั่งสอนให้รู้หน่อย
อืมเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่ง
ปะทะกัน
เออไล่ออกไปว่าอย่ามาหืออย่ามาอือนะ
เออ กับแดนเหนือนะเออ
กับ อ่า
เนาะนี่ขนาดแค่ออมมือนะ <laughs> ยังจัดเต็มขนาดนี้นะ
เออ
ใช่
แต่ก็ต้องยอมรับว่าฝั่งนั้นก็โหเอาเรื่องเลย
อาวุธเยอะเออ
ก็เขาถึงบอกไงว่าโหนี่มนุษย์มันไปไกลถึงขนาดนี้แล้วหรออะไรเงี้ยเออ
ไปไกลมากเออเนาะแถมคุณป้าเนี่ยอึดเหลือเกิน
โอ้โหสุดว่ะ
อืม
เนาะจริงๆแต่ก็สามารถทำให้ดูว่าแบบว่าต้องถอยทัพออกไปก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เหมือนเพราะว่าถ้าไม่เตือนแบบนี้ปุ๊บมันจะยิ่งแบบเหิมเกริม
ใช่ ใช่ตอนนี้เขามาเอาแร่ที่แดนเหนือเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ไป
อืม
เออ
ผลิตนู่นผลิตอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเอ่อซึ่งมันเป็นของเขตเรา
ใช ด้วย อืม
อะไรอย่างงี้จะมาเอาไปง่ายๆอย่างงี้ได้ยังไงอะไร
ได้ยังไงอ่ะก็
อ่าฮะ
เงี้ยเออ
โชว์ให้เห็นซะหน่อยแล้วก็มีการเล่าถึงโอ้เรื่องราวในอดีตด้วย
อืมเกี่ยวกับเทพมังกรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่เขาก็เป็นปริศนาว่าแล้วมังกรทองกับมังกรเงินล่ะ
ยังมีชีวิตอยู่หรือ
หายไปไหน
อยู่
เปล่า
เออ
ไหนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอถามอะไรนะระอะไรนะ
มหาจักรพรรดิ
มา
มหาจักรพรรดิ
อีกที
จักรพรรดิเออ
ก็อยากรู้ก็คำตอบอยู่ที่นั่นอะไร
อือฮึ
เอออ่ะก็ต้องรอดูกันแล้วนะครับ
อย่างงี้เออ
โอเค แต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สามคนก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ